นิทานเรื่องต่อไป สูตรแก้โรคเบื่อ ก่อนที่ท่านอาจารย์จะมาบวชที่เมืองไทย ท่านอาจารย์ได้ไปเป็นปะขาวถือศีลแปดอยู่กับหลวงพ่อสุเมโธที่อังกฤษเป็นเวลาหนึ่งพรรษา นับเป็นพรรษาแรกที่ท่านปฏิบัติภาวนาเฝ้าดูแต่ลมหายใจเป็นเวลาถึงสามเดือน เมื่อออกพรรษาแล้วท่านเตรียมจะเดินทางมาเมืองไทย เพราะท่านไม่คิดจะเป็นนักบวชในประเทศอังกฤษ ท่านอยากจะมาอยู่เมืองไทย ก่อนเดินทางท่านตั้งใจจะไปดูหนังเป็นครั้งสุดท้ายเพราะท่านชอบดูหนังดูละครมาก ท่านเลือกหนังของบ๊อบไดแลนซึ่งเป็นนักร้องเอกในยุคนั้น แล้วก็ยังอมตะมาจนถึงบัดนี้ เขาเป็นผู้กำกับเองด้วย หนังเรื่องนั้นยาวมาก ตั้ง สามสี่ ชั่วโมง ท่านคิดว่าคุ้มค่าตั๋วดี แล้วท่านก็ชอบมาก ชอบเขาด้วย หลังจากดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกมาตั้งสามเดือน ท่านดูหนังอย่างมีความสุขมาก เมื่อออกจากโรงภาพยนตร์แล้วท่านก็ได้อ่านบทวิจารณ์ต่างๆ ล้วนมีความเห็นพ้องต้องกันเลยว่ามันเป็นหนังที่แย่มากๆ ถึงกับส่งผลให้บ๊อบไดแลน บ๊อบดิแลนเสียชื่อเลยทีเดียว ผู้วิจารณ์บอกว่ามันน่าเบื่อมากจนไม่รู้จะมีใครหน้าไหนยอมทนดูหนังจนจบได้ ท่านอาจารย์จึงรู้ว่านี่เป็นอานิสงส์จากพรรษาแรกที่ทำให้ท่านสามารถนั่งดูหนังได้โดยที่ไม่มีความรู้สึกว่าเบื่อเลย เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วสิ่งอื่นๆย่อมเป็นสีเป็นสันน่าตื่นเต้นตื่นใจไปหมด นี่คือสิ่งที่ท่านอาจารย์ค้นพบโดยมิได้คาดหวังจากการปฏิบัติธรรมในพรรษาแรก ดังนั้นในยุคที่เป็นโรคขี้เบื่อกำลังระบาดในสังคมเรา ท่านอาจารย์จึงว่าการฝึกตนเองให้สามารถอยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออกของตนได้ เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะรักษาโรคได้ หากเรามีความสุขกับลมหายใจเข้า ลมหายใจออกของเราแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือทำอะไร เราก็จะไม่รู้สึกเบื่ออีกเลย จบแล้วค่ะ